หลังนะครับแผงไม้อีกชิ้นหนึ่งก็จะอยู่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ด้านด้านหน้านะครับเราก็จะเสมอส่วนด้านหลัง นะครับมันก็จะหลบมาให้เพื่อให้ชิ้นหลังเนี่ยปะเข้ามานะครับ แล้วก็ขีดตำแหน่ง ตัวตีนโต้ขึ้นมาก่อนนะครับสิบเซน ทั้งสอง ข้างนะครับก็คือ ชิ้นด้านข้างด้านข้าง กากบาทไว้เหนือเส้นไว้นะครับเพื่อให้เรารู้ว่า ไม้แผงตัวฐานตู้จะได้มาปิดด้านนี้นะครับปิดกากบาท บางทีเราจะหลงว่าไปเราไปยิงด้านล่างนะครับ เราก็ยิงด้านข้างซ้ายขวานะครับโดยให้ ตัวฐานโต้นะครับอยู่เหนือเส้น อันนี้เราจับตู้ตะแคงอยู่นะครับ จะได้ทำให้ทำงานง่ายยิงตัวท็อป เพราะฉะนั้นตรงท็อปนี่ก็จะเลยจากชิ้นข้างเข้าไปนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมีบานลงมาตรงนี้ ใส่ตีนตู้เราก็ใส่ให้ต่ำลงมาจากชิ้นหลังหน่อยเดี๋ยวเราจะได้ ยิงจากข้างในออกมาได้นะครับ ต่อไปก็ใส่ตีนด้านหน้านะครับด้านหน้าเราทำยุบเข้าไปแค่ครึ่งเซนพอ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีบานมาทับอีกมันก็จะรวมเป็นสองเซนครึ่งความลึกที่ยุบเข้าไป เราก็ให้ยุบไปประมาณครึ่งเซน ต่อไปเราก็จะใส่แผงในนะครับ ก่อนที่จะใส่ อันนี้ผมจะใช้แค่แผงเดียวนะครับเป็นช่องเดียวอันนี้ปล่อยเป็นช่องกว้างเพราะว่าเราจะกันในลักษณะของไม้ ตัวชิ้นบนจะแอ่นออกมาด้วยนะครับ เมื่อได้เส้นตรงนี้ห้าสิบเซนแล้ว ตัวแผงที่อยู่ด้านในนะครับจะต้องสอด ค่อมเส้นไว้นะครับเส้นจะต้องอยู่ตรงกลางของแผง ขอบพวกนี้เราก็ปิดด้วยเอดนะครับ ใช้กาวยางนะครับ ตามสันนี่ก็ใช้วอลฟุตตี้รูดเก็บได้เลยนะครับ พวกรอยยิงก็ปออุดได้ แต่ถ้าเราทำงานลักษณะนี้เนี่ยเป็นเมลามินเนี่ยก็คือภายในเนี่ย มันเป็นเคลือบขาวอยู่แล้วเราจะได้ไม่ต้องทำสีส่วนภายนอกนี่จริงๆแล้วเราต้องปะลามิเนตนะครับอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างผมก็เลยไม่ได้ปะลามิเนตผมจะใช้ อย่างแบบนี้เลย เพราะว่ามันมีรอยยิงนะครับก็เลยต้องปะลามิเนต แต่ถ้าใครไม่ปะลามิเนตก็ใช้เกลียวปล่อยนะครับเกลียวปล่อยเจาะไป ฝังเกลียวปล่อยให้จมแล้วก็ใช้หมุดนะครับเป็นหมุดพลาสติกมาปิดหัวเกลียวปล่อยอีกทีนะครับ